วันที่ 17 พฤษภาคม 2566 นายสมศักดิ์เทพสุทิน แกนนำพรรคเพื่อไทย และอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ได้กล่าวถึงกระแสข่าวพรรคเพื่อไทยจะจัดตั้งรัฐบาลแข่งกับพรรคก้าวไกลว่าไม่เป็นความจริง เป็นเฟคนิวส์ซึ่งตนมองว่าผู้ที่ปล่อยข่าวมานั้นมีวัตถุประสงค์ไม่ดี ทั้งกับตนและบ้านเมือง เพราะฉะนั้นตนได้ทำสิ่งที่ตรงกันข้ามคือทำอย่างไรก็ได้ให้มีการจัดตั้งรัฐบาลได้สำเร็จ โดยมีพรรคก้าวไกลเป็นนายกรัฐมนตรี ซึ่งยืนยันว่าพรรคเพื่อไทยทั้งหมดมองเห็นทิศทางเดียวกัน ดังนั้นตนไม่มีความคิดจะตั้งรัฐบาลเองแม้แต่เปอร์เซ็นต์เดียว นายสมศักดิ์กล่าวต่อว่า ขณะนี้ได้เห็นทิศทางของสวเริ่มสนับสนุนพรรคการเมืองที่ได้รับเสียงข้างมากแล้ว โดยมีประกาศผ่านสื่อมวลชนมาแล้วจำนวน 5 คน คือ นายดิเรกฤทธิ์เจนครองธรรม นายวัลลภตั้งคณานุรักษ์ นายวุฒิพันธ์วิชัยรัตน์ นายเฉลิมชัยเฟื่องคอน และนายอัมพลจินดาวัฒนะ ซึ่งได้มีโอกาสพูดคุยหารือกับสวอีกหนึ่งคนที่เป็นคนสุโขทัยคือ นายทรงเดชเสมอคำ โดยยืนยันว่าพร้อมที่จะสนับสนุนพรรคการเมืองเสียงข้างมากก็คือพรรคก้าวไกลที่มีนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีทำให้มั่นใจว่านายกรัฐมนตรีคนที่ 30 คือนายพิธาอย่างแน่นอน ส่วนเรื่องที่สังคมมองว่าการมีสวคือตัวขัดขวางการตั้งรัฐบาล นายสมศักดิ์กล่าวว่ายอมรับว่าเป็นปัญหาที่ประชาชนเลือกพรรคการเมืองมาแต่ติด 250 สว ซึ่งก็พูดอะไรมากไม่ได้ เพราะเดี๋ยวจะเกิดบรรยากาศไม่ดี ดังนั้นเมื่อมีโอกาสเราต้องรีบแก้ไขรัฐธรรมนูญให้เร็วที่สุด แต่การจัดตั้งรัฐบาลครั้งนี้ตนคิดว่าคงไม่ได้ใช้บริการสวทั้งหมด โดยมองว่า 30 เสียงของสวก็น่าจะตั้งรัฐบาลได้แล้ว